ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ในช่วงเวลาวันที่ 15 ถึง 21 มิถุนายนนะคะ ว่าดวงชะตาของสัปดาห์นี้ในแต่ละวันจะเป็นเช่นใดเนาะ วันแรกก็คือวันอาทิตย์นะคะ การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะมีเรื่องให้กังวลใจนะคะ มีเรื่องให้แก้ไขแล้วก็ทำให้ไม่สบายใจนะคะ แต่คนวันอาทิตย์ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะ ส่วนการเงินก็พอมีจับจ่ายใช้สอยนะคะ มีคนช่วยเหลือนะคะ ก็พอที่จะ มีใช้จ่ายนะคะ ส่วนสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่มีเรื่องสุขภาพนี่ก็โอเคนะคะ เป็นกังวลสำหรับ การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะมีความกังวลและทำให้หนักใจในที่ทำงานนะคะ ดังนั้นก็ให้มีสตินะคะ โดยรวมของดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นนะคะ วันจันทร์นะคะ การทำงานของคนวันจันทร์นะคะ ก็คือไม่ได้ดั่งใจนะคะ มีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหานะคะ แต่ว่าก็ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะ การงาน ส่วนการเงินนะคะ การเงินมีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ติดกังวลนะคะ ก็ไม่มีความเครียด ในชีวิตบ้างนะคะ ก็ โดยรวมแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าการงานก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ การเงินก็ มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ส่วนสุขภาพก็ติดแค่กังวล วิตกกังวลนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อไปเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารการทำงานของคนวันอังคารนะคะ ก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ แต่ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะ ส่วนการเงินนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ก็ มีรับโชคหรือว่ารับทรัพย์เรื่อยๆนะคะ ต่อไป สุขภาพนะคะ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะคะ สบายกายสบายใจนะคะ ก็ ถือว่าดวงคนวันอังคารก็โอเคมากๆสำหรับ ช่วงเวลา 15-21 มิถุนายนนะคะ การงานมีเรื่องให้ต้องคิดให้แก้ไข แต่ว่าก็คือแก้ไขไปได้นะคะ การเงินสิ่งดีๆเข้ามา โชคลาภเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนสุขภาพก็สุขภาพดีค่ะ นี่คือ ดวงคร่าวๆของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงเวลา 15-21 มิถุนายนค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือวันพุธนะคะ การงานของคนวันพุธนะคะ ถือว่าดีนะคะ มีความเจริญก้าวหน้านะคะ มีความสบายใจในที่ทำงานนะคะ ส่วนการเงินจะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ ระวังอุบัติเหตุนะคะ กับคนในครอบครัวเนาะ หรือว่าเกิดกับตัวของคุณเองนะคะ อาจจะเจ็บป่วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ดวงคนเกิดวันพุธนะคะ ในช่วงเวลาวันที่ 15 ถึง 21 มิถุนายนนะคะ การงานโอเค การเงินนะคะก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะคะ ส่วน สุขภาพหรือว่าไงก็ระวังเจ็บป่วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ ค่ะต่อไปก็เป็นดวงชะตาของคนที่เกิด วันพฤหัสนะคะ ดวงชะตาการงานนะคะ การงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ คุณมีความสุขในที่ทำงานนะคะ ก็เป็นที่รักหรือว่า เป็นที่เอ็นดู กับเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายนะคะ ส่วนการเงินนะคะก็ถือว่าเดินทางสู่ความสำเร็จก็คือมีกินมีใช้นะคะ มีให้จับจ่ายใช้สอยได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็คือปลอดภัย ดังนั้นนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ขอโทษค่ะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในช่วงเวลา 15 ถึง 21 มิถุนาถือว่าดีมากนะคะ ค่ะต่อไปก็ดวงชะตาของคนวันศุกร์นะคะ ดวงชะตาของคนวันศุกร์นะคะ การงานของคนวันศุกร์นะคะ คุณก็ทำงานได้ราบรื่นนะคะ เพราะว่าคุณก็มีความสามารถแล้วก็มี ความฉลาดนะคะ ในการแก้ไขกับงานทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับดวงคนเกิดวันศุกร์นะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินถือว่ามีคนอุปถัมภ์ให้ตลอดนะคะ ก็ไม่ปล่อยให้คุณเดือดร้อน หรือว่าช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็การเจ็บป่วยนะคะ ดังนั้นดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ช่วงเวลา 15 ถึง 21 มิถุนายนนะคะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ การเจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ ดังนั้นนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือวันเสาร์นะคะ การงานของคนวันเสาร์นี่เจองานหินเลยนะคะ มีความแบบ เดือดเนื้อร้อนใจเป็นทุกข์ในที่ทำงานนะคะ ไม่อยากไปทำงานเลยนะคะ ก็คือเหมือนว่าที่ทำงานนี่ร้อนเลยล่ะ ร้อนระอุเลยนะคะ ส่วนการเงินนะคะ การเงินคุณก็บริหารจัดการได้ดีนะคะ ถือว่ายังมีจับจ่ายใช้สอยนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ สุขภาพ คุณวิตกกังวลเลยนะคะ มีความวิตกกังวลทำให้ไม่สบายใจ แล้วก็ทำให้สุขภาพของคุณแย่เลยนะคะ การงานของคนวันเสาร์นี้น่าเป็นห่วงนะคะ ขอให้มีสตินะคะ มีเรื่องกระทบกระทั่งหรือว่ามีเรื่องบาดหมาง หรือว่ามีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจอะไรต่างๆ คุณต้องรับมือมันให้ได้นะคะ แล้วก็มีสตินะคะ การเงินโอเคค่ะ ส่วนสุขภาพก็ติดวิตกกังวลนะคะ ดังนั้นนะคะดวงชะตาของคนวันเสาร์ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะก็กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ